สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ช่องนะครับลีแตเฮียอีสานอินดี้นะครับมื้อนี้ พามาใส่ตุ้มกบพี่น้องตุ้มซิ่งหรือไซกบครับ ลักษณะเป็นจังซี่ครับนี่ นะครับมื้อนี้ใส่มีอยู่หาหลังเนาะ มาติดตามกันหากินวิถีอีสานครับอยู่ทงอยู่ท่าครับ มื้อนี้เราสิใส่อยู่สาเก่าทั้งหลังนี่ครับนี่สาอยู่ทั้งหลังนี่นะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีกรรมวิธีวิธีการใส่ครับพี่น้องเนาะค่ำจักหน่อยครับเฮ็ดเวียกอยู่ห้องก็แล้วเนาะ มาเบิ่งครับพี่น้องครับ ครับนี่คือ อุปกรณ์ของเฮาครับ นี่ตุ่มพี่น้อง ตุ่มสิ่งซื้ออยู่ตลาดนะครับซื้อร้าน มีร้านขายอยู่เนาะกบเขาได้สองทางครับ นี่เขาทางนี้ เขาทางนี้ครับนี่เขาได้สองทางครับ เอาปลาเข็งใส่ทางในครับ นี่เหยื่อเฮาครับเออนี่ ปลาเข็ง พี่น้องปลาเข็ง นะครับเดี๋ยวสิไปเพิ่งวิธีการใส่ครับ ติดตามเบิ่งพี่น้อง ช่องลีแตเฮียครับฝากกดติดตามนะครับถ้ามาหากินหากินวิถีอีสานครับ ครับ หกจักหน่อยครับน้ำสาครับพี่น้อง มาใส่คำจักหน่อยเสมอ นี่ครับพี่น้อง ใส่น้ำหมองสิครับ ทางเขานี่มันเป็นแปลน เนี่ยครับ หลังแรก ใส่ไปแล้ว เอาก็จะเสียบ ไม่ไหวนะครับนี่หลังแรกพี่น้องเราติดตามหลังต่อไปครับ นี่ครับ หมองที่สองพี่น้อง คำครับใส่คำพด นี่ครับ นี่ครับปลาเข็งทั้งใน นะครับ ใส่จังซี่แหละครับ นี่ นะครับเดี๋ยวปลาเค็งกับซีเรียนแท้ๆๆได้ยินเสียงกบก็สิมากินก็ยังปลาปลาขวัญนะครับ แล้วก็เสียบใหม่ไว้นะครับ เดี๋ยวติดตามรังต่อไปครับ มาครับพี่น้อง นี่ครับ กบโตนอยู่นี่ครับต้องได้ตัวครับ ใส่นี่ได้ครับตัวนี้ใส่นี่ นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ นี่ครับมองที่ใส่ครับ กวนให้เป็นล้านจักหน่อย นะครับ เนี่ย เป็นล้านแล้วเขากะ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับรังที่สามครับพี่น้อง นะครับ นี่คือรังที่สามนะครับ ใส่เรียบร้อยแล้ว ติดตามมืออื่นครับรังที่สามนะครับนี่ ครับ ใส่รังที่สามครับโอ้ยไก่หามเลยตื่นหมด ตื่นไก่ว่าหัน ไก่มานอนอยู่ข้างสา เริ่มดีว่ามองนี่ ครับ หลังที่สี่ครับ เพื่อให้มันเปลี่ยนครับ ดอกเป็นเปลี่ยนแล้ว เดี๋ยวเอามาใส่ครับ หลังที่สี่ครับ เนาะ มือใหม่ครับช่องใหม่ถ้ามีผู้ไทยให้ หัดเองครับขออภัยภาพอาจจะสั้นเนี่ย เนี่ย ครับ หลังที่สี่เดี๋ยวแต่งไม้ก่อน โอเค โอเคครับ แล้วก็ เสียบครับ เป็นแปลนครับทางขึ้น โอเคครับหลังที่สี่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะเบื้องหลังต่อไปครับสุดท้าย นี่ครับ หลังที่สี่สีใส่อยู่นี่ครับ จากที่ห้อง แต่งแล้วก็ใส่ครับ เอาไหม สูตรผมให้มีน้ำจักหน่อยครับมันจังเละบ่ตายปลาเข็ง ยังแล่นได้ โอเค เข็งก็สิแล่นในน้ำแท้ๆๆๆๆๆนะ นี่ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับ พี่น้องให้กำลังใจ มือใหม่หัดเฮ็ดคลิปครับ เนี่ย แต่เขา ทุกปีกับพวกเกิน สามทุ่มกับเขาเลยครับพี่น้อง มายามได้เลยนี่ แต่เก่าว่ะ นี่สามเขาสามครับ นี่ครับ ครับมื้ออื่นเช้ามายามน้ำกันครับพี่น้องครับ ติดตามครับมื้ออื่นครับติดตามยามครับไปที่นี่สิได้ตัวบ่ ตุ้มกบสิ่งครับ
ครับเช้าแล้วครับมื้อนี้ครับมื้อเช้าแล้ว นะครับเฮาก็สิไปยามตุ้มกบนะครับที่เฮาใส่ไว้เมื่อคืนนี้อยู่สานี่ครับ ใส่เมื่อวานยามมื้อแลงนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งกันครับ นะครับ ว่า สิหมานบ่ หาหลังครับใส่หาหลัง นะครับอันนี้ เฮาสิไปเบิ่งครับพี่น้อง ว่าสิเป็นจั่งใดสิได้บ่ได้ตัว นะครับ หลังแรกพี่น้องคือฟางสันเนาะคือเต้นออกเนาะ บ่เข้าติ อุ๊ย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  ว้ายพี่น้องเลยแต่กระปูหั่นนะ แม่มนี่ ได้กระปูพี่น้องหลังแรก แต่ว่ากบมาอยู่ปากตุ่มครับเต้นลงมากัน อ่ามาแรงเจอกันมองเก้านี่แหละ แสดงว่ามีโต นะครับ <laughs> สิได้อ้อมกระปูบ่มือนี้ไหม นะครับ หลังแรก ไปแล้ว โอ้ย เศร้าใจแล้วประมาณแล้วหลังแรกอะไร หลังที่สองครับ นิด ออกได้อยู่บ่ หลังที่สองครับ ปลาเข็งกับบ่ยังครับพี่น้อง เดี๋ยว ครับเดี๋ยวเราสิไป ยามต่อนะครับ หลังที่สามอีกสามหลังครับความหวังหมู่บ้าน นะครับ นะครับสองหลังแล้ว เดี๋ยวเราสิไปยามต่อพี่น้องครับ ติดตามครับ โอ้พี่น้อง ออกมาสวยๆครับทอพอเรายามให้แล้ว ว่าอยู่นี่อยู่บ้านสวนครับ นี่ครับ สองหลังนี้ อยู่อีกสาหนึ่ง นี่สานี่ใส่สามหลังครับสามโตครับ นี่ พี่น้อง ได้อยู่ครับสามโตครับได้อ้อมครับ ได้อ้อมครับได้อ้อม นี่ นี่ครับ นะครับได้อ้อมได้อ้อม อ้อมกบ ใส่กระปูครับนี่ อีกหลังหนึ่งได้แต่กระปูเนาะ นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันเทออกให้เบิ่งครับ นี่ครับ
สิหักขามันอยู่บ่
บ่หักดอก อืม หนึ่งตัวครับ อ่า โฆษณาฟอร์มตัวนี้มือนี่ นะครับเฮามีเนาะยามมื้อเช้ามีประกาศผู้ใหญ่บ้านครับ สัตว์เจียวมื้อนี้ โฆษณา ปุ๋ย ว่า เรียบร้อยครับ พี่น้อง ครับนี่ สามตัวครับ ออมครับออมออมออมแล้วก็สิต้มไว้จะต้มแมลงอีกต้มส้มเนาะครับ นี่ครับได้สามตัวครับใส่ตุ้ม พี่น้อง อันนี้กระปูพร้อมครับ กระปูคือสิได้ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว กระปูก็ได้ครับ อืม เดี๋ยวมัดตัวนี้ก่อน เพื่อความปลอดภัย ครับหากินวิถีอีสานครับ ตุ้มกบพี่น้องมื้อแลงก็คิดว่าคันมีปลาเข็งเหลือก็สิได้ใส่อยู่ นะครับ ตามฤดูกาลตามเป็นยามเนาะ กบกับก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 บ นะครับ กระปูก็ได้ครับ มื้อนี้ สิอ่อมกบใส่กระปู เนาะปลากระแยงเนาะ ซีลาว ต้นหอม หอมแบบบ้านๆเฮา พี่น้อง ครับ ตามครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเดี๋ยวมีคลิปเฮ็ดกับเขาอีกต่างหากเนาะ นะครับเดี๋ยวเราจัดการให้